พระเวสสันดรผู้มีใจบุญ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายพระองค์หนึ่ง ทรงมีจิตใจเมตตา และเปี่ยมด้วยการให้ทานตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงมีพระนามว่าพระเวสสันดร เมื่อพระเวสสันดรทรงเติบโตขึ้น พระองค์ก็ยังคงมีจิตใจเปี่ยมด้วยเมตตา วันหนึ่งมีพราหมณ์จากเมืองอื่นมาขอช้างเผือก คู่บ้านคู่เมือง ซึ่งเป็นช้างวิเศษที่นำพาฝนมาให้ พระเวสสันดรก็ส่งมอบให้ด้วยความเต็มใจ ประชาชนในเมืองโกรธเคืองมาก ที่พระองค์มอบช้างคู่บ้านคู่เมืองไป จึงพากันไปร้องเรียนกับพระราชาและพระราชินี ทำให้พระเวสสันดรต้องถูกเนรเทศออกจากเมืองไปอยู่ป่า พระเวสสันดรทรงเดินทางไปป่าพร้อมกับพระนางมัทรี พระชายา และพระโอรสพระธิดา คือเจ้าชายชาลีและเจ้าหญิงกัณหา ทั้งสี่พระองค์ทรงเดินทางด้วยความยากลำบาก ระหว่างทาง พระเวสสันดรทรงมอบรถม้าและม้าให้กับพราหมณ์ที่มาขอทาน ทำให้ทั้งสี่พระองค์ต้องเดินเท้าเปล่าต่อไป พวกเขาเดินทางมาถึงป่าใหญ่และสร้างอาสมเล็กๆ เพื่อใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พระนางมัทรีทรงดูแลลูกๆ และออกหาผลไม้มาให้ทุกคน แต่แล้ววันหนึ่ง มีพราหมณ์เฒ่าชื่อชูชกเดินทางมาถึงอาสม และขอพระโอรสพระธิดาไปเป็นทาส พระเวสสันดรทรงเสียพระทัยมาก แต่ด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยการให้ทาน พระองค์จึงทรงมอบลูกทั้งสองให้ไป พระนางมัทรีกลับมาจากการหาผลไม้ และไม่พบลูกๆ ทรงร้องไห้เสียใจมาก แต่เมื่อทรงทราบว่าพระเวสสันดรได้มอบลูกๆ ให้เป็นทาน ก็ทรงเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ในที่สุด พระราชาสัญชัยและพระนางผุสดี ก็ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด จึงทรงเดินทางมารับพระเวสสันดรและครอบครัวกลับเมือง และทรงไถ่ตัวหลานๆ คืนมา พระเวสสันดรได้กลับมาครองเมืองและปกครองด้วยความเมตตาและยุติธรรม พระองค์ทรงใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือประชาชน และสอนให้ทุกคนรู้จักการให้ทานและความรัก